สวัสดีค่ะเด็กๆครูสุนนะคะ วันนี้ครูสุนมีนิทานสนุกๆเรื่องรู้สึกอย่างไร มาให้เด็กๆรับชมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
รู้สึกอย่างไรนะ แก้มพี่ป้องป่อง ขอลองจับหน่อย ต้นกล้าค่อยๆ ลูบแก้มนุ่มเนียน ต้นตะบองเพชร อุ๊ย เข็ดแล้วจ้า หนามแหลมจริงนะ ต้นกล้าเจ็บจัง ต้นกล้าสนใจ ใบไม้สีสวย มีเส้นใบด้วย ลองลูบดูสิ ไม้บล็อกแข็งจัง เล่นสร้างบ้านใหม่ ต้นกล้าเพลินใจ เล่นได้ทั้งวัน น้ำแข็งก้อนใส จากในตู้เย็น ต้นกล้าแตะเล่น โอ๊ย เย็นจังเลย ป๋อมแป๋มป๋อมแป๋ม แย้มยิ้มสดใส ต้นกล้าชอบใจ ได้อาบน้ำอุ่น กอดอะไรดี ที่นุ่มกว่าใคร กอดแม่นี่ไง สุขใจจริงๆ
ค่ะเด็กๆได้อะไรจากนิทานเรื่องนี้บ้างเอ่ยอย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกอดคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนที่เด็กๆรักด้วยนะคะ อ่าแล้วก็เด็กๆเราจะมาพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ